สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ กุยเซาะกาว น้าอ้วน 2 พฤษภาคม 2565 79 78 77 76 80 89 88 86 579 078 789 น้าอ้วน กุยเซาะกาวนะคะ 197 617 629 526 960 395 2 ตัวนะคะ 97 17 29 26 60 95 ล่างนะคะ 70 71 72 คนตาทิพย์นะคะ ข้อมูลหลักสิบ 08 58 03 07 04 01 02 52 05 55 57 51 62 64 หลักสิบเลขท้าย 2 ตัว 25 65 29 28 20 22 69 68 60 62 เลขพระบอกนะคะ เลขหลักสิบ เน้นที่ 62 63 64 65 61 67 563 567 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว เน้นที่ 74 79 70 78 72 75 ชุดเด็ด 79 ทีเด็ด ฟ้าสั่งนะคะ หลักสิบให้หลัก 6 หลัก 0 หลัก 2 คู่นะคะ 6 3 6 7 6 4 หลักหน่วยให้หลัก 3 หลัก 7 และหลัก 4 เงินนะคะ 23 27 24 ชุด 2 ตัวและ 3 ตัวโดยอาจารย์โชคเงินแสน 764 64 63 62 67 หน้านี้อย่ามองข้ามจับยามสามตาข้อมูลหลักสิบ 28 20 27 21 24 23 25 26 22 หลักสิบเลขท้าย 2 ตัว 14 54 19 18 59 58 15 12 55 52